เดี๋ยวนี้มีกระดิ่งมันมีนะอยู่นี่
ไม่มี
เจอไอ้เจอหน้าหมอกหมอกอ่ะ
เออเนี่ยเนี่ย
แล้วมันมีอีกชุดหนึ่ง
เอาไปคู่กันเลยจะไปจะพูดกันนะ
ตอนที่กูขึ้นมาที่แรกอ่ะ
เออเนี่ยเนี่ย ฮะ
กูขึ้นมาที่แรกอ่ะนี่กระเทียมพวกนี้เขาขึ้นมาถึงมันโผล่มานี่แล้วเนี่ยเจ็ดแปดตัวเนี่ย แต่ทีนี้มันไม่พวกนี้ไม่มาอินตัวกันก็เข้าไปโน่นอีก
ย้อนลงก็มี
เออรอย้อนลงไปอีก
ก็ที่คุณบอกว่างัวเดินย้อนเข้าไปในใน ไร่ของเพชรตัวเนี้ยแสดงว่ามันต้องมีงัวอยู่ข้างใน
เออ แต่แต่หัวมาถึงนี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันรู้ถิ่นมันแล้วเดี๋ยวมันก็มารวมนี่แหละ
อืม
อ๋อที่มันเคยอยู่ครับ
มันเคยอยู่แต่ว่ากลัวมันจะก่อนจะมาก็กลัวมันจะกินหมันลุยหมันเขาก่อนอันเนี้ย
เตี้ยกับงัวกัดมันสองยอดก็พูดไม่หยุดเลยอือหือ
มันเดินเที่ยวโฉบไปเฉยถ้ามันเข้าแหลกไปแล้ว
ถามเรื่องอะไรแบบนั้นเลย
นี่เนี่ยคุณต้องบอกไอ้แตงบอกว่า คนน่ะบางทีนิดนิดตะกิดนิดตะกิดหน่อยมันก็เป็นน่ะคนเรามันไม่ ไม่ไม่เห็นใจกัน คนเราเออถ้าเขาเลี้ยงนอนหลับนอนไหลไม่ดูทุกวันทุกวันมันก็มันก็มาน่าจะ
เออ อีกเรื่องนึงเนาะ
ดาบ เอออันนี้งัววิ่งกระซะกระเซิงมา
แต่จัง เออ
เต็มทุ่งเต็มท่ามางี้ก็จะจะมาลงโทษกันใครก็เอาไม่อยู่อะเอาไม่ไหว คนเรามันต้องเห็นใจกันบ้าง
หน่อยครับ
เออถึงมันลุยน้อยลุยมากมันก็มันเหตุการณ์อย่างเงี้ย เหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ใครก็เอาไม่อยู่เขาไม่ได้เจตนาที่จะเลี้ยงจะไล่ไปลุย มาใช้ก็ตรงตรงหน้าบ้านตรงบ้านตะปุ๋ยนั่นก็โหวิ่งกลับไปกลับมา
โอ้โห
บอกตะปุ๋ยว่ามันใครบอกกันเออเขาเสียหายก็
เละไป
ว่ากันไป
อืม
ป่าราบเลย
เออเราก็ไม่ได้เจตนาที่ว่าจะ
มันไม่ยอมออกอ่ะ
เนี่ยเจ้านี่เหมือนกันปีกายหัวลุยเป็นช่องช่องช่องไปลูกกับไผ่ก็บอกพ่อ เอาเท่าไหร่ จะขาย ลูกลูกกับไผ่ที่ชุบเมียเมียไอ้
ดูดิเดี๋ยวชู
เมียไอ้ชูบอก
ลูกกระฉาย
เออเออเมียเมียไอ้ชูลูกกับไผ่ที่ขายที่ขายที่ขายก็ยืนตะกูลูกกับไผ่ก็โทรมาพ่อ เอาเท่าไหร่ขายเลย ไอ้ที่ขายก็มึงจะไปเอาอะไรแต่เขาเราหูลุยแค่นี้ ของนิดๆหน่อยๆ คนชอบชอบกันจะไปเอาไงไม่เอาไม่เออว่างั้น พอเขาบอกไม่เอาเราก็ไม่ใช่ว่าดีใจนะ
ครับ
อืม
เราต้องคิดมากและต้อง
รุ่งเช้า
ต้องคืน
เข็นข้าวสารให้กระสอบเลย
ครับ
เออ คนเราเขามีน้ำใจ ไม่ใช่ว่าเออเขาไม่เอาเราจะดีใจไม่ใช่
ครับ
อืมเข็นข้าวสารให้กระสอบนึงเลย
ครับ
เออ บอกใช้ว่างั้นนี่เอานี่เอายกเอาประสานไว้ ไม่ไม่ได้ว่าเออเอาแกไม่เอาเดี๋ยวจะเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาให้นะไม่ได้ไม่ได้พูดคนเรา พอเขาบอกว่าไม่เอาหรอก ของแค่นี้นิดหน่อยหน่อยจะไปเอาอะไรก็ละลูกกับไผ่จะเอา อืม คิดว่าจะให้ตังค์พันหนึ่งพันหนึ่งกินเดี๋ยวก็หมด
ครับ
ใช่ไหมไปนอนคิดต้องคืน เลยคิดต้องคืนเนี่ยฮะพันหนึ่งเราก็ให้ได้ไม่เสียดาย
ครับ
แต่ว่าพันหนึ่งกินเดี๋ยวก็หมดหมดแล้วก็ลืม
ตรงนี้กี่ไร่นี่ เอ๊ะตรงนี้มันที่ใครวะ
ตรงเนี้ยหรือมันเป็นที่
ที่ผู้การ ไม่ใช่ผู้การนะผู้การมันอยู่
อืม อ่า
ไม่ใช่ผู้การนะเป็นที่
แค่นี้
ว่าการมันขับพูดเลยสั่งใช่ไหม
จ่า จ่าอะไรไม่รู้ไอ้วัดมันรู้จัก
รู้เออกูรู้แต่อีนี่มันเป็นของ
เมื่อก่อนเป็นป่าแล้วก็ตลอดตายก็จะไถผมเพียงก็บอกไม้ไถวัดมาอยู่ ตรงนี้เขาใส่น้ำมัน
เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ไม่น่าจะมีหลักฐานนะ
มันมันมันเป็นที่ของจ่าอะไรไม่รู้แต่ว่าเขตป่าสงวนนะมันมันลงไปสระลงไปนู่นแล้วล่ะเนี่ยเขตป่าสงวนหมดเถอะเนี่ย
เออใช่ใช่เออน่าจะไป เออ
อ๋อ
เออ เขตป่าสงวน
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
อย่างไอ้อย่างแกนะจริงๆอย่างเงี้ยก็คุยกับมันจะใช้ กูกูให้มึงเท่านี้เอา
มันมัน
กูไม่ไม่คือไม่ได้จะซื้อคือกูบอกว่ากู กูให้มึงแล้วมึงมันถามว่า
มันมัน
มันมันถามไปมันก็ไม่มีอะไรดี
เปล่า
ไม่เกะกะกัน
ทำไม่ทำก็เขาทำมานานแล้วก็ปล่อยให้เขาทำไปเรื่อยๆเรา
ไม่ไอ้ตรงนี้ก็เข้าใจไง
เออเราเราอย่าไปฝังเขาไม่ได้
ไม่ถามไม่ได้ถามโอ้ย
อืม ไม่ไม่ใช่ว่าจะขอเช่ายาวไม่ใช่อย่างนั้นเข้าใจ
ไม่ใช่อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเรามาอย่างงี้อย่างนี้อีก
ปล่อยเขาทำเลยได้ได้ไม่ได้ก็ช่างเขา
ปล่อยเขาทำไป ได้ไม่ได้ก็เรื่องของเขาใช่ไหม
ครับ
เออ ก็ก็ได้ไม่เท่าไรมันมันก็ไม่งามก็ประมาณ
เออ
ครับ
มีแต่ป่าลงแล้ว
เดี๋ยว แต่ว่าคนเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาก็ทำไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
ดินมันดานเลย
ครับ
แต่ว่าเที่ยวมาดูกวางงัวจะเข้ากวางงัวจะจะเข้าเนี่ยติดแต่นิดหน่อยเอาเลย
แคทดิมึงไปวะ
กลัวมันจะแบบพอเธอพอเอาไปมาก็มันเดินมาก็โหมันก็อยู่อย่างนี้มันอดเข้าได้หรือ
<laughs>
ก็นั่นเนี่ยก็
เนี่ย
เนี่ย
ไอเราจะไปขอเช่า
งามจัง
มันอึดอัด
ขาดตัวเขาก็ถือว่าเขาเคยทำเขาไม่ได้เช่าเขาไม่ได้เช่า
ครับ ครับ
มันเป็นที่ของจ่าสุขหรือจ่าอะไรไอ้วัดมันรู้จัก
เออเมื่อก่อนเป็นมันน่ะ
ไอ้วัดมันรู้จักหมด ผู้การพ่อแตะก่อนพ่อไอ้วัดก็อยู่กับพวกผู้การ อ่า ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้มูนี้มันมันทำไร่ทีนี้ ไอ้พวกนี้ว่าไอ้วัด
อืม
ทีนี้ผู้การก็บอก
ยังไม่หมายคือสูง
จะไปห่วงไอ้วัดไม่ได้นาว่าปล่อยมาปล่อยไอ้วัด
อยู่อยู่เนี่ยนะน่าจะอยู่ที่หลักเตี้ยเนี่ย มันมีกระดิ่งฟังง่ายแล้ว
กินเสร็จมันก็วนลงไปดิเนี่ยมึงวนอ้อมไปลงไปดูว่ามันอยู่ยังไง
อ่าเดี๋ยวกินกินข้าวแล้วก็วนไปดู
เออ
กูก็ยังว่าหัวมัน อีอีฝูงนึงมัน พอกูเข้ามาตอนหลังก็พอตอนผู้ใหญ่ที่เราจะเข้ามานี่มันฝูงฝูงลูกลูกลูกมันเนาะไม่เห็นมีลูกมันเลยเนี่ย
เลยอีตรงสัตว์เตี้ยมันเป็นสายเย็นด้วยแต่มันเนี่ยพักเหนื่อยโอ้โห แป๊บเดียวเนี่ยมันนอนกันนะ
โอ้มันก็เหนื่อยพอมันนะนะทำไปเล่นวิ่งมันนะนะ
อืม ยังไม่กินมันนะเพราะว่ามันยังเหนื่อยอยู่
โอ้ยไม่เออกูเห็นมันเดินโผล่มามันยังไม่กัดยอดมันเลยมันยืนดูเฉย
โอ้โหมันวิ่งมันสูดชีวิตได้ด่างหัวนะ
มันเหนื่อยไหมนะ
ถ้ามันถ้าลงได้วิ่งเอาไม่อยู่ถ้าหลักหน้าไม่อยู่ครับ
อืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ต้องต้องนอนลบปลาปูแถวนั้นแหละเนาะ
รถก็พอรถไหว
เป็นดินทรายของสัตว์เตี้ยแหละ
ในแต่ไร่วังเพชรแต่นั้นนะมีนะ
ยังยังไม่ตะลึดเขาอะ
เดี๋ยวก็ต้องรวมดูก่อนว่ามัน
ไอ้โด่งเอารถมาไปจอดที่เขามึงเห็นไหม เหมือน <laughs> เอาเต็ม
ฮะ
อะไร
ไม่มีข้อกูว่าจะเข้าเนี่ยวะ
ว่า
ป่าขี้หมา
อืม
ไม่เข้าเข้าข้ออย่างดีได้ไหม
หยิบเงาะมา หยิบเงาะมากิน นอนกลางแดดกันเลยอ่ะ
เออมันหมามันไม่ต้องไม่ต้องมิดคอกันมันก็อยู่มันเนี่ย
เต็มที่แล้วเนาะ
อยู่ในเป๊ปซี่นะ
ครับ
กินเลย เอาเอาลิ้นเอาน้ำเย็นให้
นะครับมีอยู่ครับเมื่อเช้าก็มีครับ
เออ อ่าอ่า
<laughs>
ไอ้ลูกวัวที่เข็นมาปล่อยครับอ๋อนู่นเนี่ย
ปล่อยแล้ว
โอ้ยโดดลงมาแล้ว
นี่นะนี่
ยืนกินแล้ว
แหมมันมุ่นป่ากระถินมุ่นไปมุ่นมาก่อนจะคลองได้
อืม โอ้โหผมเดิน <laughs> วนทะลักขึ้นเอาลงอีกแล้ว
อืม พอพอพอมันพอมันเอาหูปิดหน้าพอมันหูปิดหน้ามองงี้ฟ้าขาวปุ๊บไอ้นี่ฟ้าขอเลย <laughs> ถ้าถ้ามันแงะมาถ้าเราฟ้าไม่ได้หรอก
ครับ
ต้องให้มันเผลอๆพอพอมันแงะปั๊บมันทำหูป้อง
โอ้ ครับ
แล้วก็เข่าทางหลังฟ้าขาเลย
ไปลองเลาะดูที่กันว่ามันน่าจะอยู่ช่วงนี้
<laughs>
นี่ไงมันเหมือนไม่เปิด ผมก็เดินไปเลี้ยงอยู่ไร่นี่มั้ง
อยู่ในเนี้ยเจอเฮ้ยนั่นนอนอยู่ที่ตาตะเตี้ยเนี่ยจากนั้นมันเป็นไอ้ร่อง
อ่าอ่า
น้ำไหลเป็นป่าสายอ่ะ
ไปไป
ขนาดก็ขวาพี่พี่เอิงขี่รถเข้ามาพี่บอกนานนอนจังแล้วอ่ะ
มันมันหิวน้ำถ้าจะหิวน้ำก็ลงกินสาบการตรงนี้เลยลงลงตรงไปเลย
เดี๋ยวยังไม่ไปยังไม่ไปเดี๋ยว ก่อน
ครับแล้วอยู่แถวแถวแหล่งน้ำเหรอมั้งครับ
เดี๋ยวอีมูนี้ถลักไว้นี่ก่อน
เออ
ถ้าถ้าอีมูนี้ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวอีมูนั้นไล่มานี่ไม่เจอกันเลย
<laughs>
อีมูนี้ต้องถลักไว้นี่ก่อน มันมันกินน้ำอย่างนู้นเนี่ย
อย่าง
น้ำก็
ยังยัง
กินแล้วมันก็ขึ้นมานี่แล้วมันไม่ไปไหนแล้วมาถึงนี่ก็เจอ
เออ
ปล่อยมันหิวน้ำมันก็ลงไปกินนู่นแหละ
เออ
เพราะน้ำตรงนี้ไม่มีเนาะ
ไปอีมูนี้เดี๋ยวถลักไว้นี่ก่อน
เออ
ไปมึงไปดูมูโน้นถ้าถ้าเจอมูโน้นแล้วก็ไล่มารวมกันหรือหรือว่าโทรว่าอยู่ตรงไหนจะไล่มูนี้ไปหาก็อีกอย่างหนึ่ง
จะเอายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมูนั้นมันลงไปดูหัวอีก หัวหายชุดหนึ่ง หรือหรือจะไล่มูนี้ลงไปแถวหัวหิน
ไล่ลงไปก็ได้
เออ
ไปอ่ะมันไปกินน้ำอ่ะมันไม่อยู่แล้วมันลุกละ
เออจะไปกินน้ำ
มันต้อง
ไปอ่ะ
ไป
ลงไปกินน้ำอีก
มันหิวน้ำไปอ่ะ
เออไอ้ นู่นนู่น
กินน้ำเลย
เออไปไปแสงแสงไป
ลุกแล้วมันหิวน้ำมันงอนไม่กินน้ำเลย
ไอ้ แสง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 มูนี้ไปนี่ก็ได้แสง มันมันจะได้ไปร้องมันนี้ร้องเดี๋ยวมันนั้นร้องก็ได้ยิน
ได้หาเจอกันนะ จะไปตาม
แล้วมันก็หมาหากัน
มันก็ว่าไม่หิวน้ำโอ้โหขนาดเรา
งัวงัวมันอยู่น้ำ
เราคนสองขวดสามขวดเลย
ครับ
<laughs> ไม่อยากอยากจะ ตะเกาะวิ่งน้ำลายฟูมปากยังหยุดเลย หยุดแล้ว
แล้วเอาไงเราก็ไล่ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่หมูนี้ลงลงไปกินน้ำมั้ง เออได้ได้ได้
เก็บไว้ไหนครับเนี่ย
เอาไว้นี่แหละ ไปนะครับพี่น้อง ไล่งัวไปกินน้ำนะครับ เดี๋ยวรอร่วมฝูง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องอาจสิกลับเลยก็ได้นะครับ เราต้องเดินทางกลับนะครับ นะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝาก อีกฝูงหนึงก็อยู่ในป่านี่แหละนะครับ
อยู่ไหนนี่ของของเนี่ย นี่นะ
ว่ามันตื่นมันแตกกันนะครับพี่น้อง ไปนะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยว บ่าวม็อบก็คงสิกลับนะครับ พอมาแต่เช้าแล้วนะ <laughs> ตื่นแต่ตีสี่นะพี่น้องเดินทางมา ก็ น่าจะอยู่ในนี่แหละนะครับฝูงที่หลงนะครับพี่น้อง อาจจะบ่ได้ถ่ายติดตามให้เบิ่งจนจบนะครับจนร่วม คลิปเป็นคอกนะครับพี่น้องบ่าวม็อบก็อยากอยู่นะครับแต่ว่ามัน เดินทางมาไกลนะพี่น้องต้องกลับไปพักผ่อนนะครับมื้ออื่นเดี๋ยวเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง ไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ สวัสดีครับ